ผสมดินโป๊ดินโป๊จะผสมตามเฉดที่เราใช้ผมจะสอนขั้นตอนในการผสมให้ดูว่ามันใช้อะไรบ้างเป็นสีฝุ่นสีเหลืองสีดำสีแดงมันเป็นแม่สีที่จะทำให้เป็นสีน้ำตาลนี่น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มก็ขึ้นอยู่กับการผสมของเราเทียบชิ้นงานกับสีเวลาเราผสมเสร็จแล้วสารตั้งต้นก็คือดินสอพองสำหรับเป็นดินโป๊เนี่ยนะครับเทดินพองเลย กะปริมาณดูครับว่าเราจะใช้งานกันแค่ไหน ส่วนผมผมใช้ประมาณขนาดนี้นะเทสีฝุ่นลงไปสีเหลืองเนี่ยจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันจะช่วยซอฟสีอื่นให้มันเข้มหรืออ่อนก็คืออยู่ที่ตัวนี้ประมาณนี้นะครับอัตราส่วนเพื่อนๆต้องกะเอานะครับมันต้องผสมเทียบกันตลอดสีแดงประมาณว่าสีเหลืองประมาณสามส่วนสีแดงหนึ่งส่วนสีดำครึ่งเดียวก็สีดำออกมาเป็นเบสลองผสมดูก่อนว่าเฉดที่ออกมาต้องการไหมก็จะมีเกียงนะครับเพิ่มอีกสองอันนึงคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคล้ายๆทำเบเกอรี่เหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะเป็นเกล็ดๆเล็กๆอะไรเงี้ยครับเราต้องตีเขาให้ละเอียดให้มันเข้ากับตัวดินสอพองอันนี้ดีมากเราจะไปโป๊ในร่องรอยเล็ก